เหมืองทองอัคราเหมืองทองอัคราเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่พอใจมานานนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการยกเลิกการทำเหมืองทองไปนะครับการยกเลิกการทำเหมืองทองมีเหตุผลด้านสุขภาพหรือเปล่าไม่มีใครทราบได้เพราะว่าเหตุผลในการยกเลิกนั้นเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดียวเท่านั้นที่
เครียดไหมลูก เครียด
ไม่อยากให้มีเหมือง อยากให้เป็นปกติครับ
เด็กชายอัครวัฒน์ลาดนอกอายุเพียงสิบปีเกิดความเครียดจนร้องไห้เพราะไม่คิดว่าจะพบค่าแมงกานีสในร่างกายสูงกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นเดียวกับชาวบ้านดงหลงหมู่แปดตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตนเองมีสารหนูและในร่างกายมีสารแมงกานีสเกินค่ามาตรฐานจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลและให้เหมืองทองคำหยุดการดำเนินงานเพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
การกล้ามเนื้อก็แรง เวลาเราทำงานหรือเราอยู่เฉยๆในเอือกมันจะ เหนื่อยมันก็เหนื่อยขึ้น ขาก็ไม่ค่อยมีแรงแขนก็ยกอะไรก็ ไม่ค่อยมีแรงไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ชาวบ้านเป็นกังวลก็ใครที่ยังไม่ได้ตรวจก็จะขอตรวจ
ค่ะใครที่ยังไม่ตรวจเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาจะตรวจหมดทุกคนค่ะถ้ามีเขามาตรวจ ค่ะเพราะว่าเขากลัวกันหมดแล้วเพราะว่าอะไรก็กินไม่ได้แล้วแม้กระทั่งน้ำแต่จะให้พวกยายอยู่ยังไง